เอ้ยตอนนี้เอาอะไรดีนะตอนนี้เอาอะไรดี อุ้ย Squire Training Squire Training มา แซดบอยเอาประกันมา อุ้ย แบนออฟอีเวสกินมาว่ะ ตรงดีป่าวะเนี่ยหลบหลีก นี่สคริปต์เหรอ สคริปต์มาดิ อุ้ยอยากที่บูทมาโอเคอันนี้ต้องซื้อมาครับ It is you baby โอ้โหไม่น่าเลยเว้ย ไม่น่าเลยโอเคครับมาหลังจากตานี้ เราจะเป็นผู้ชนะแล้วครับนะเตรียมพร้อมแล้วยังฮะรัดเข็มขัดกันแน่นหรือยังครับทุกคนเราจะเป็นผู้ชนะแล้วฮะ นะครับ โอเคครับได้อะไรมาวะเมื่อกี้ แองจูลี่โอเค มา ครับ หลบหลีกเท่านั้นครับหลบหลีกเท่านั้น อากันนิมมาไหม อุ้ยฟินิกแอดหรืออัลติเมทเรดคิวเดีย เพราะฟินิกแอดน่าจะดีกว่าปะวะ ฟินิกแอดดีกว่า ไปครับ ไปครับ หลบหลีกเท่านั้นครับคุณมาร์คบอกว่าหลบหลีกเท่านั้นฮะ แต่หลบหลีกยังไม่มาเลยครับ หลบหลีกครับหลบหลีกหลบหลีกหลบหลีกฮะโอเค โอเคครับ โอเคครับ อุ้ย อุ้ย
9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1.
ไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวไม่ทันวะ ทันไหมเนี่ยอาราลิตี้บูมมานิดนึง โอเคแต่เราได้ทองมาเยอะอยู่ฮะได้ทองมากี่ใบวะ3ใบนะ โอเคโอเคโอเค ไหวแล้ววะ โอ้ยเขามีเกิดเหมือนกัน yes yes คุณเซนคุณเซน อย่ามาเล่นกับไฟ <laughs> ไปครับไปต่อไปต่อไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับโอเคตอนนี้เรามีการ์ดทองอยู่ทั้งหมด3ใบนะมี1เกิดนะฮะ Magic Division 2เวลครับ Alacrity Boost นิดนึงนะ หลบหลีกเรา 40% นะnot bad not good not good not bad นะฮะใช้ได้แล้วครับตอนนี้ดีสั้นแล้วฮะ 41% แล้วฮะ นะครับมาเจอแซสบอย แซสบอยมีฮาร์เบอร์นะครับ ทุกคน เรา เรามีจิตวิญญาณแห่งผู้ชนะแล้วฮะทุกคนตอนนี้นะครับ ตบไป แซดบอยจะมาพลิกเกมหรือเปล่า แต่แซดบอย damage 5ก็โอเคอยู่ฮะราคาย่อมเยาวครับผมมี Phoenix Ash ด้วยนะครับแซดบอยดีๆดีๆแซดบอย แซดบอย น่ารักน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก สวยครับ สวยครับสวยครับแซดบอยสวยครับ สวยครับสวย โอเค มาแล้วครับอุ้ยคุณมายิ้มแล้วดิ คุณมายิ้มแล้วดิอย่างเงี้ย Magic Deviation มาเต็มนี้คุณมายิ้มแล้วดิใช่ไหม โอ้โห ตึงๆเลยนะอย่างเงี้ยโอ้โห 41% แล้วมี Magic Deviation ตันอย่างนี้ ต่อไปต้องรีบปั้นเลือดกับ regen ขึ้นมาละ อุ้ย Village Charcoal Village Charcoal ดีกว่าผมว่า จริงๆ Magic Lamp ก็ดีนะ แต่ว่าผมเอา damage ดีกว่าทุกคน
Four,
ว่าผมเอา damage ดีกว่าครับ
1.
เลือดมา โอเค คือจริงๆอะอยากได้อันนั้นอยู่ถ้ามันขึ้นมาอันเดียวผมจะเอา Magic Lamp มาแล้วแต่ว่ามี Village Charcoal มันเพิ่ม damage มาครับ เลือดที่หายไป800มันเพิ่ม damage มาเยอะอยู่นะยิ่งเราเลือดน้อยยิ่งแรงครับ โอ้ยสู้ทิมเบอร์ไหวป่าวะ ทิมเบอร์เป็น pure damage ด้วยฮะ โอ้ย damage 10ครับ โอ้ โอ้ อุ้ยสุ่มได้ Mischief มาครับทุกคน โอเคสุ่มได้ไอ้นี่มาการ์ดทองมาใบหนึ่ง ประมาณนี้ก่อนแล้วกันประมาณนี้ก่อนฮะ เราน่าจะยังชนะคนอื่นอยู่มั้งนะ เรามี Phoenix Ash อยู่ครับดีเลื่อนรถมาหน่อยก็ดีฮะเราจะได้เพิ่มใช้ Phoenix Ash คุ้มๆหน่อยนะครับ อุ้ย Yes yes <laughs> yes yes โอเคอันนี้มา อุ้ย Alacrity Boost มาครับ damage เรามาจากอะไรเป็นหลักวะ Shield Strike ไม่ค่อยมานะ งั้นผม random ดีกว่าฮะ ทำไมมาจากไฟเป็นหลักวะ <laughs> ทำไมมาจากไฟเป็นหลักวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ
10.
อุ้ยได้ Holy Reflection ด้วยเหรอ <laughs> สุ่มได้ Holy Reflection ด้วยฮะ สวย สวย สวยครับ สวยครับบิ๊กคับเกมมิ่งตัวจริงสวยครับสวยสวยครับอ้วงสวยครับอ้วงอย่าดื้ออย่าดื้อ โอ้โห ขอบคุณมากครับดูมส์ สวย สวยครับอ้วงเฮ้ยอันนี้มาหน่อยฮะ Lasting Guard นะครับ Lasting Guard ฮะเพราะว่าเรามีโล่ตบไงมันไม่รัวเลยนะตอนนี้นะครับมันไม่ค่อยรัวเท่าไหร่สวัสดีครับคุณนูบี้สวัสดีครับทองเยอะเกินเฮ้ยนิดนึงนิดนึงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตอนนี้มี1 2 3 4 5 6 6ใบเอง6ใบเองไม่เยอะครับไม่เยอะเท่าไหร่6ใบไม่เยอะเท่าไหร่ครับ คุณเซนทำไมคุณเซนทำอย่างเงี้ย โอเคครับมาอีกใบหนึ่งละ โอเค โอเคครับ โอ้ย อมตะเราจะมาบ้างไหมเนี่ยเกิดอะอย่างน้อยตาหน้าเราเป็นเลือด12นะเลือด12น่าจะไหวอยู่ครับอย่างน้อยเรามี damage จาก Fury มาเพิ่มละต้องรีบซื้อ regen มาผมว่านะรีบซื้อ regen มาครับคือเราโดนแย่งเกิดไปด้วยละมั้งนะโรชานเราโรชาน น่าจะไหวแล้วโรชานนะฮะ ผมน่าจะได้เลือกคนที่3นะเพราะว่าคุณซีโฟก็น่าจะไหวคุณเซนก็น่าจะไหวแน่นอนนะฮะ ได้เลือกคนที่3ครับ โรชานมีอะไรไหมเหมือนจะไม่มีอะไรเลยปะ ไม่มีอะไรเลยครับ โหโดนแย่งด้วย มอลติเมอร์คิดมาหน่อยแล้วกันนะ
Three, two.
ผมว่าตังดีกว่า ผมว่าตังดีกว่า เอามา random ดีกว่าฮะเผื่อเจอทองอีกนะฮะ เอามา random ดีกว่า จริงๆอยากได้นะมอลติเมอร์คิดอะให้มันตันไปนะฮะแต่ว่ามัน ผมว่าถ้าเกิดได้ทองจะคุ้มกว่านี้ฮะ มา โอเค โอเค มาตอนนี้หลังจากนี้เราจะมีโอกาสเจอทองแล้วครับเรามีการ์ดเยอะอยู่นะฮะตอนนี้ ครับมีดงมีดูมีสะท้อนนะฮะ โอเค โอเค เกิดไปแล้วหนึ่งเกิด yes สวย เนี่ย Phoenix Ash เพิ่มขึ้นมา อันนี้มาหน่อยแล้วกันนะครับเบเชียบัตไลน์มาด้วยสวยครับคือเราต้องการการ์ดทองเยอะที่สุดนะทุกคนตอนนี้ นะครับเหลือแค่ ulti อีก2อันนะทีนี้เราก็จะมีโอกาสเจอการ์ดทองแบบเบิ่มๆแล้วเดี๋ยวมาเจอคุณซีโฟผมน่าจะไหวนะคุณซีโฟเนี่ย นะครับผมน่าจะไหว นี่ผมเหลือ 9,000 อ่ะ yes yes อุ้ยยังมี Ultimate Rescue อีกยังดื้ออยู่ฮะ โอเคนี่ไงนี่ไงที่ผมอัพมานี่ไง มาละ สวยครับ นี่ไงที่ผมอัพมาครับ3 4 5 6 7 8ใบแล้วนะ8 5 40นะครับ 40% นะคือผมไม่แน่ใจว่าผมจะสู้ฮัสก้าได้เปล่าตอนนี้นะ
10.
40% แล้วนะ <laughs> นี่ไงพูดถึงก็เจอเลยนะครับ ถ้าผมสู้ไหวนี่คือแบบผมยิ้มเลยผมบอกเลยนะ ไหวครับ yes yes ฮัสก้าตายแล้วครับ yes มันตีมาโอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ 45% แล้วฮะตอนนี้ โอเคฮะ Yes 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 เอาเว้ยเอาเว้ย บัตรสไตล์มา บัตรสไตล์ต้องเอามาครับ ของดีเกินไปที่จะไม่เอามาเพราะว่าเลือดเราเยอะมากนะทุกคนมันเป็น damage เสริมให้เราฮะ เดี๋ยวนะเรามี False Promise ด้วยเหรออ๋อยังครับยัง ครับยังตกใจมี False Promise ขึ้นตรง damage ดีอยู่ตรงนี้นะอู้ Phoenix Ash คุ้มนะครับตอนนี้เพิ่มเลือดมา22แล้ว นะครับมาลองดูว่าสู้ Doom ไหวไหม Doom ก็น่ากลัวครับ Doom ก็น่ากลัวนะ ulti ไอ้นี่เลยฮะ นะครับ อุ้ยไม่ไหวครับ แย่แล้ววะ Doom ก็โหดเห็นไหมผมบอกแล้ว นะครับ12เรายังไหวอยู่ครับ ด้อมไป ผมว่าผมอาจจะ ต้องสู้ Doom นะต้องสู้ Doom ครับไม่ต้องหาอะไรแล้วอะต่อไปหาทองแล้วอะนะถ้าเกิดเลือดขึ้นมา40ก็จะดีนะครับโอเคลิกิ yes ฮู้ โอเคฮะ Yeah <laughs> yeah เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทิงเกอร์ตัวนี้ผมครองตัวนี้ผมครองผมบอกเลย การ์ดทองนะฮะเรามีเราต้องใช้หน่อยฮะอ๋อแต่ดูมมีการ์ดทอง สาย ulti เยอะนะ จริงๆผมว่าถ้าดูมเล่นสาย Chaos เนี่ยผมว่าผมมีสิทธิ์แพ้เยอะกว่านี้นะทุกคนนะครับเพราะสายดูมสาย Chaos โหดกว่านี้นะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ทองผมมีพึบเลยดูดิ <laughs> นี่กับทุกสายนะ talent ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนี่ยดูมถ้าเกิดไปอัพเป็น Devourer ผมว่าน่าจะโหดกว่านี้นะฮะมันจะโหดกว่านี้เยอะอยู่ โอเค นี่ก็ ประมาณนี้ฮะคือฮัสก้าน่ากลัวเพราะว่ามันเก่งครับแต่ว่ามันไม่สเกลเท่าเราไงเรา scale late game มากกว่านะฮะเอ้ยอย่างนี้ค่อยชั่วหน่อยอย่างนี้ค่อยชั่วหน่อย